พรเด้อ มีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคน หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายคอหายเข็ญหายเวรหายภัยนะมังนะมีนะดีโมดีนอกในใส่ขวาบนล่างจิตใจกายสังขารเป็นดีเป็นเลิศ ประเสริฐเป็นศรีสิริสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ลูกแก่หลานให้กวดนี้ดีกว่าเขานะโมพุทธายาธัมมายาสังฆายาเทติเทตังพุทธังธัมมังสังฆังยะ ด้วยบารมีคุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดลบันดาลอภิบาลประทานพรราชากาตุมังกรยันตีบังเกิดเป็นดีนะดีโมดีนอกในสายขวานะมังนะมีนะเป็นเศรษฐี พลังภายในมีทรัพย์ภายนอกมีทรัพย์ภายในเด้อมีบุญมีกุศลตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เด้อ เงินท่วมหัวก็ไฟไหม้ได้เด้อเนาะแต่ว่าบุญไฟไหม้บ่ได้ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง วันนี้ถามประวัติความเป็นไปความเป็นมาเกี่ยวกับ พระพุทธมหามงคลทศพลวชิโรภาสบำราชไพยันเทวันพิบาลสกลกาศสถิตหรือว่าหลวงพ่อพระงาม พระพุทธมหามงคลหลวงพ่อพระงามหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่นี่ สร้างก็สร้างไม่นานดอกท่านทั้งหลายประมาณ9 ปีละมาอยู่วัดนี้ไม่ได้กี่เดือนกี่วันไม่ได้กี่วันกี่เดือนก็เริ่มสร้างเลย อันดับแรกนี่ว่าจะสร้างพระพุทธรูปหน้าตักประมาณ4 เมตรว่างั้น4 เมตรบ่ เขาก็เลยให้สร้าง2 เมตร สงสัยเจ้าภาพทุนน้อยละมั้งเนาะ ทีนี้อาตมาก็เลยว่า <coughs> ถ้าทุนน้อยไม่เป็นไรดอกท่านทั้งหลายการสร้างพระพุทธรูปต้องร่วมด้วยช่วยกันว่างั้น อาตมาก็เลยบอกว่าอาตมาจะสร้างพระพุทธรูปนะหน้าตัก5 เมตรไปเลยว่างั้น หน้าตัก5 เมตรสูง9 เมตร หน้าตัก5 เมตรสูง9 เมตร พอตั้งแต่อาตมาบอก ไปเท่านั้นแหละว่าจะสร้างพระพุทธรูปพระพุทธมหามงคลหลวงพ่อพระงามเนี่ย โอ้ยไม่รู้ว่าคนมาจากไหนคนมาสร้างด้วยคนละ1,000 2,000คนละ100 200คนละ10 บาท20 บาทหลายท่านหลายคนด้วยบัดนี้หลายคนหลายได้หลายมาเฮ็ดเฮียนงามจากมาจากไหน นี่แหละสายบุญ ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยอำนาจเทพเทวาสัมมาทิฏฐิดลจิตดลใจให้ผู้มีบุญมีกุศลคุณงามความดีได้มาสร้างบารมีร่วมด้วยช่วยกัน จากมาจากไหน แค่บอกว่าจะสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะว่างั้น ยังไม่ได้ว่าอะไรมากมายไปกว่านี้เลย แล้วก็ได้ทำพิธีบวงสรวงอะไรพอบวงสรวงเสร็จแล้วโอ้ วางศิลาฤกษ์เสร็จแล้วจากมาจากไหน คนน่ะนะ บางที คนก็มาอธิษฐานไว้ให้ได้สำเร็จอันนั้นสำเร็จอันนี้นะ ในข้อที่คิดกิจที่ทำคำที่กล่าวขอให้สำเร็จ ทำงานนั้นงานนี้ขอให้สำเร็จ เลื่อนขั้นนั้นขั้นนี้ขอให้สำเร็จอะไรประมาณนี้ถ้าสำเร็จจะมาถวายปูนถวายอะไรนั่น ก็ได้มาจากตรงนี้แหละ สำเร็จตั้งแต่ยังไม่ได้สร้างเด้ เข้าใจไหม
ค่ะ
สมปรารถนาตั้งแต่ยังไม่ได้สร้างเด้ ผู้คนที่มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาที่จะสร้างองค์พระพุทธรูปหลวงพ่อพระพุทธรูปหลวงพ่อพระงาม พระพุทธมหามงคลก็คือสิ่งที่เป็นมงคล มหาก็คือ แปลว่าใหญ่ ความยิ่งใหญ่ความมันเป็นมงคลทศพลวชิโรภาส วชิโรภาสก็คือฉายาอาตมาละวชิโรภาโสเป็นผู้นำพาสร้าง วชิโรภาสบำราชภัยยัน เทวันพิบาลสกลกาสถิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขด้วยเทพเทวาอภิบาลประทานพร ให้เกิดให้มีให้ดีให้ได้ให้สมความปรารถนานี่นะคือคน สกลกาสถิตก็คือสถิตประดิษฐานอยู่ที่เขตจังหวัดสกลนครเข้าใจไหม อันนี้ชื่อเต็ม พระพุทธมหามงคลทศพลวชิโรภาสบำราชภัยยันเทวันพิบาล สกลกาสถิต อันนี้ชื่อเต็ม แต่ว่าชาวบ้าน ภาคอีสานบ้านเราเนาะชอบเรียกอะไรเรียกสั้นๆนะก็เลยเรียกว่าหลวงพ่อพระงามถวายชื่อเพื่อนว่าหลวงพ่อพระงาม เพราะอะไรรู้ไหม หน้าตาพระพุทธรูปสวยงามนะเข้าใจไหม แล้วก็บ้านยางงามด้วยนะ ก็เลยชื่อว่าหลวงพ่อพระงาม สร้างเสร็จใหม่ๆจะเป็นองค์สีขาวได้ ยังไม่ได้มุงศาลงศาลาเลย ญาติโยมตอนเย็นก็มาเวียนเทียนวันสำคัญล้อมรอบ แล้วก็คนมาถ่ายรูปอะไรถ่ายอะไรแสงเต็มไปหมดเลยท่านทั้งหลายแสงวงกลมสีเขียวสีแดงสีฟ้าสีอะไร โอ้ยเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยแสงน่ะนะแต่ว่าแสงอะไรก็ไม่รู้จะเป็นแสงกล้องหรือแสงอะไรไม่รู้นะแต่ว่าเต็มไปหมดเลย บางทีก็มี เขาถ่ายรูปนะ จะเป็นเหมือนกับ อะไรยาวๆนะ แล้วก็มีเกล็ดใสๆด้วยนะ เป็นยาวเลย แล้วก็มีเกล็ดใสๆแต่ว่าไม่เห็นหัวเลย ยาวมากเลย เขามาถ่าย ยาวมาก เขา
สาธุ
แต่ก่อนสร้างใหม่ๆจะมี เหมือนกับอะไรเขาถ่ายได้นะถ่ายรูปได้จะเป็นแสงยาวเลยจะเป็นรูปคล้ายๆเกล็ดด้วยนะใสเลย โอ้ยใส เปล่งประกายเป็นลำแสงสอง จะมีอยู่สองเถื่อ บางคนมาดูถ่ายภาพก็เหมือนกับรูปพญานาคแหละเขาว่า แต่อาตมาก็เฉยๆนะอาตมาก็ว่าเป็นน้ำกล้องถ่ายภาพนั่นแหละว่างั้นก็ว่าเยอะจริงๆนะ แต่ว่าลำแสงยาวๆนี่จะมีอยู่สอง อันเป็นกลมๆนี่เต็มไปหมดเลย แล้วมีโยมกลุ่มหนึ่งมาทำความสะอาดอยู่หน้าอยู่ภายในบริเวณวัด ภายในบริเวณ หลวงพ่อพระงามเลยสมัยนั้นอาตมาก็เลยถามว่าโยม มาทำไมถึงได้มาทำความสะอาดแต่ก่อนทำไมถึงไม่เห็นโยมมา ไปสถานที่หนึ่งที่มีคนเคารพนับถือว่างั้นนะ ท่านบอกว่าอยู่บ้านเจ้ามีพระพุทธรูปสวยใช่ไหมทางเข้ามีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ใช่ไหมบ้านยางงาม ตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครทั้งที่ท่านนั้นไม่เคยมาเลย คนบ้านนี้เราไปถามนะ ไปถามสถานที่หนึ่งอาจจะเป็น ตำหนักหรือว่าเป็นอาสมหรือว่าเป็นอะไรล่ะที่เขาเคารพนับถือเขาเลื่อมใสเขาก็ไปเนาะ ธรรมดาหรือว่าเป็นวัดวาอารามเราก็ไม่ได้ถามชัดเจนตอนนั้นน่ะเข้าใจไหม ท่านก็บอกว่าอยู่นี่ไม่ธรรมดานะว่านั้นมีพญานาครักษาว่านั้นสองตนว่านั้น ท่านเจ้าอยากมีโชคมีลาภอยากมีโชคมีชัยให้เจ้าไปทำความสะอาดไปกราบไปไหว้เด้อ เก็บดอกมงดอกไม้ไปขอพรสวดมนต์ภาวนาอยู่หน้าเพื่อนเด้อว่านั้นหน้าหลวงพ่อพระงามญาติโยมก็มีโชคมีลาภญาติโยมก็มีโชคมีชัยแล้ว <coughs> ตอนที่ทำพิธีบวงสรวงใหม่นะพูดตรงๆก็ได้ ญาติโยมก็มีโชคลาภถึง3 งวดติด สร้างพระพุทธรูปพระพุทธมหามงคลสร้างหลวงพ่อพระงาม สร้างเสร็จภายใน25 วันท่านทั้งหลายเอ๋ย เพราะว่าทุนทรัพย์เพียงพอ จตุปัจจัยก็เหลืออีกเด้เหลือได้มาสร้างนู่นนี่นั่นในวัดวาของเรา ตอนนั้นมีแม่ชีคนหนึ่งเพิ่นอยู่ภูอยู่ป่าอยู่เขาเพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพิ่นมาพูดอะไรก็ไม่รู้ล่ะพูดเกี่ยวกับโชคลาภเลยทั้งบนทั้งล่างเลยญาติโยมก็มีโชคมีลาภถึง3 งวดบ้านนี้ ก็เลยได้สร้างเพราะว่าอาตมาแต่ก่อนนั้นไม่มีอะไรนะมาอยู่นี่ใหม่ๆจตุปัจจัยเราก็ไม่มีเพราะอาตมาก็ไม่ได้เก็บเงินแม้แต่ กระทั่งเงิน ญาติโยม ทำบุญมาจตุปัจจัยญาติโยมทำบุญมาอาตมาก็ให้โอนเข้าบัญชีวัดเลยโดยที่คณะกรรมการเป็นคนดูแล ใช่ไหม แล้วอาตมาจะเอามาจากไหนล่ะ ถึงแม้อาตมาได้อาตมาก็สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อวัดวาศาสนาต่อบ้านต่อเมือง ไม่ว่าจะช่วยโรงเรียนช่วยโรงเรียนช่วยโรงพยาบาล ช่วยสถานีตำรวจช่วยอะไรเราก็ช่วยคนตกทุกข์ได้ยากก็ช่วยตามมีตามเกิด ช่วยตามมีตามที่เราทำได้นะ นี่แหละก็คือ ประวัติพระพุทธมหามงคล เดี๋ยวถ้ามีเวลาเยอะๆจะเล่าให้ฟังดอกพูดหมดทั้งวันก็ไม่หมดหรอกพูดทั้งวันก็ไม่จบหรอก เพราะว่าเรื่องราวหลวงพ่อพระพุทธมหามงคลนี่เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มาก พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ เขามาขอพรขออะไรเขาก็สำเร็จว่างั้นนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนเด้ที่สำเร็จได้ก็เพราะบุญกุศลคุณงามความดีที่เคยสั่งสมอบรมมา แล้วก็ด้วยอำนาจเทพเทวาที่รักษาองค์พระพุทธปฏิมากรรักษาพระพุทธรูปจนกว่าจะฮอด5,000 ปีเด้ ในยุคนี้ เพิ่นจึงมารักษาตัว เห็นไหมสถานที่บางสถานที่นี่ เป็นวัดเก่าวัดแก่วัดโบราณสถานอะไรใช่ไหม มีต้นไม้อะไรปกคลุมแล้วพายุพาอะไรเข้าพายุอะไรมานี่อาตมาเห็นนี่ เป็นหยังงาไม้คือบ่ทับหัวพระพุทธเจ้าทับหัวพระพุทธรูปแม่นบ่ แต่ว่าหม่องอื่นพังหมด กิ่งไม้กิ่งอะไรทำไมไม่ถูกองค์พระพุทธปฏิมากรองค์พระพุทธรูปก็เพราะว่าอำนาจของเทวดาเขารักษา เข้าใจไหม ญาติโยมไปขอพรพระพุทธรูปก็อำนาจของเทวดาละดลบันดาลอภิบาลประทานพรช่วยญาติช่วยโยม พระพุทธเจ้าเพิ่นเข้าสู่พระนิพพานแล้ว เข้าใจบ่ เป็นด้วยอำนาจของเทพเทวดา สิ่งที่เราจะปฏิบัติสิ่งที่เราจะปฏิบัติก็คือธรรมและวินัยที่พระองค์ได้ทรงวางไว้บอกไว้ตรัสไว้ดีแล้วให้ปฏิพฤติให้ปฏิบัติตาม ศีลท่านภาวนาละธรรมและวินัยนี่แหละเป็นศาสดาแทนเราด้วยพระพุทธเจ้าวะ พระพุทธเจ้ามันตรัสไว้เข้าใจไหม เอาละอายุวันโนสุขังพลังเด้อ วันใหม่ค่อยฟังโชคดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรและก็ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวยโชคนะคะ ท้ายคลิปหยิบมาฝาก ท้ายคลิปหยิบมาฝากคลิปนี้นะคะ รวยโชคก็รวบรวม ตัวเลขโชคลาภนะคะ จากธนบัตรนะคะ เจิมธนบัตรแล้วก็ มีขันน้ำมนต์นะคะ เทียนขันน้ำมนต์แล้วก็ อักขระยันต์รวยรวยรวยของปู่มาฝากกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2564 นี้นะคะ รวยโชคก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำนะคะ ย้ำนะคะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โดยบารมีปู่ฤาษีบารมีนาเมตตา ให้เรามองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภกันนะคะ รวยโชคจะลงเป็นภาพนิ่งให้ดูนะคะ ให้เป็นภาพนิ่งให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอไว้นะคะ แคปหน้าจอไว้จดไว้นะคะ กันลืมนะคะ กันลืม เราก็เอาไว้พิจารณาเพื่อที่จะ ไว้ดูกับลายเส้นโชคลาภที่ปู่ท่านจะให้มานะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือลายเส้นโชคลาภนะคะ รอเมตตาจากปู่ท่านนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีค่ะ รวยรวยรวยเฮงเฮงปังปังถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันนะคะ ซื้ออะไรก็ขอให้ถูกอันนั้นค่ะ โดยบารมีปู่ฤาษีบารมีองค์ปู่องค์ย่าท้าเสด็จค่ะ สาธุสาธุค่ะ